มัน
หมายความว่าไม่ใช่อุบัติเหตุ
มีหลุมหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้พาท่านไปเพราะมันอยู่ลึกเข้าไป มันมีหลุมหนึ่งเนี่ย ที่ท่านอาจารย์ถามนี่ก็มีความหมายเหมือนกันนะคือมีหลุมหนึ่ง หลุมนั้นมีอยู่5 คน5 คนเรียงปื๊ดเลย นะฮะแล้วมีคนหนึ่งเนี่ยไม่มีคอ นะไม่มีคอแล้วก็ห่างไปสัก500 เมตรเนี่ย ไปขุดค้นเนี่ยถึงไปพบหัวกะโหลก ของคนคนนั้น นะอันนี้นะฮะก็คือน่าจะตอบคำถามได้ว่า5 คนนี้ ไม่ได้ตายธรรมดา5 คนนี้อาจจะตายด้วย ไม่ใช่ฆาตกรรมอาจจะทำผิด อาจจะมีการทำผิดอาจจะมีโทษนะถึงก็ต้องตายอาจจะตายยกครัวหรือไม่ยกครัวก็ตามแต่5 คนเนี่ยตายพร้อมกัน เพราะอยู่ในระดับเดียวกัน และมีอยู่คนหนึ่งไม่มีหัวหัวไปเจออีก500 เมตรข้างหน้า ซึ่งหัวเนี้ยอาจจะถูกเอาไปเสียบประจาน ในการกระทำผิดอาชญากรรมก็ได้ นะฮะ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามว่า ธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติ นะอันนี้คือตายธรรมชาติ เมื่อตายแล้วก็มาฝัง ไอ้ที่ไม่ธรรมชาติก็คือคุณทำผิดแล้วก็ อาจจะถูกประหารชีวิตและตายพร้อมกัน ไอ้หัวหน้าที่ทำผิดเนี่ยก็ถูกเอาหัวไปแขวนประจานอยู่นอกหมู่บ้าน นอกหมู่บ้านหมายถึงไกลออกไป500 เมตร ดังนั้นเนี่ยจึงพอจะอนุมานได้ว่า ตรงนี้คือป่าช้า ถึงเจอเยอะอย่างนี้ แล้วก็ท่านลองขุดต่อไปนะครับ นักโบราณคดีท่านบอกว่าขุดเมื่อไหร่ก็เจอ นะหมายความว่าตรงนี้จะมีโดยหลักโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ คนโบราณเนี่ยเขาจะมีลานกลางบ้าน คนจนทุกวันนี้คนเหนือก็ยังมีนะฮะ หรือคนในรุ่นใหม่นี่ก็ยังมี คนทางเหนือเรียกว่าข่วง ข่วงคือลานกลางบ้าน คนปัจจุบันเราก็เรียกว่าสนามหลวงนะ สนามหลวงคือที่กว้างของชุมชน ใช้ประกอบพิธีต่างๆนานา แต่ ลานกว้างของคนสมัยโบราณเนี่ยจะอยู่กลางเมืองจะอยู่กลางหมู่บ้าน ก็คือเอาผู้คนมาฝังนั่นแหละ งั้นพวกนี้ก็คือบรรพชน ของคนที่เนี่ยของคนโคราชเนี่ยของคนนครราชสีมาเนี่ย นะฮะคือก็